ลอร์ด Voldemort ที่เป็น Dark Lord แล้วอะมันเป็นเพศไหนอะผมว่าไม่ได้มีความหมายอะไร อีกประเด็นหนึ่งคือเขาตั้งใจจะเปลี่ยนเพื่อประกาศเลยว่าภาคนี้เวอร์ชันนี้เป็นผู้หญิงนะเว้ย อันเนี้ยเรื่องใหญ่ เอาพูดตรงๆเลยนะทำไมกูรู้สึกว่าการที่ลอร์ด Voldemort จะใช้ผู้หญิงแสดงเนี่ยแม่งไม่เหี้ยเท่า Snape ดำวะคุณรู้สึกปะจริงๆสารภาพเลยว่าเรื่องเนี้ยผมอยากทำตั้งนานแล้วนะ ก็คือเรื่องของเอ่อ Harry Potter HBO นะครับ เพราะว่าเห็นอย่างนี้นะ จริงๆแล้วผมเป็น fanboy Harry Potter มาตั้งแต่เด็กนะ คือ Harry Potter เนี่ยเป็นเอ่อวรรณกรรมเรื่องแรกที่เป็นแบบตัวหนังสืออ่านอะที่ผมอ่านเลยนะ ถ้าไม่ใช่หนังสือเรียนอะที่เป็นตัวหนังสืออะแล้วหลังจาก Harry Potter ก็เปิดโลกทำให้ผมรู้จักแบบ Artemis Fowl อ่าน Percy Jackson อะไรแบบเนี้ย ทีนี้พอรู้ว่ามีข่าวว่าภาพยนตร์มาใช่ไหมก็ตื่นเต้นนะ ผมเนี่ยได้ดูเรียกว่าตลอด ซึ่งมีทั้งจุดที่ชอบและไม่ชอบในแบบเวอร์ชันภาพยนตร์บางอย่างก็ตลกบางอย่างก็รับได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้ perfect ในแง่ของภาพยนตร์จนมามีซีรีส์ใช่ป่ะซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกตั้งแต่อยากจะทำคลิปตั้งแต่ช่วงที่ Snape เป็นคนดำละเพียงแต่ว่า ตอนนั้นมันติดคอนเทนต์อื่นมั้งเท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็ไอ้ความที่ Snape เป็นคนดำเนี่ยมันก็เจ็บปวดพอสมควรแล้วนะ แต่แน่นอนว่าพอผมอยากดูไหมก็อยากดูเรื่องคือเราชอบ Harry Potter อะแล้ววันนี้เราก็จะได้ดูซีรีส์กัน ซึ่งก็มีแผนจะทำแน่นอนแล้ว มีการเปิดตัวอย่างนักแสดงอะไรออกมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ถามว่านักแสดงเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะ ถามว่า cast อะไรเงี้ยก็โอเคยกเว้นนั่นแหละ จาน Snape ของกูเฮอร์ไมโอนี่รอนแฮร์รี่อะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนั้นแหละตามที่ เจ เค Rowling เขาบรรยายเอาไว้เฮอร์ไมโอนี่อย่างเอมมาวัตสันเนี่ยถือว่าสวยเกินนะ ถือว่าน่ารักเกิน จริงๆก็คือเฮอร์ไมโอนี่ไม่ได้เป็นขนาดนั้น แต่ตอนผมเข้าใจได้ว่าตอน cast อ่ะเฮอร์ไมโอนี่ในตอนที่เป็นเด็กปีหนึ่งมันก็จะหัวฟูๆคุณจำในภาพยนตร์ได้เนาะมันก็จะไม่ได้สวยอะไรแบบที่คุณเห็นปัจจุบันก็คือเอมม่าเขาสวยอะ <laughs> เอาง่ายๆเขาเป็นดารานะมันก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ทีนี้ในเวอร์ชั่นของนิยายมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ตอนหลังเฮอร์ไมโอนี่ก็มีการเขียนบอกนะว่าดูดีขึ้น ซึ่งที่ผมจะบอกก็คือไอ้เรื่อง cast กับต้นฉบับเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง cast เหมือนตลอดเวลา จะต้องเหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคารพต้นฉบับอะไรเงี้ย ผมยืนอยู่ฝั่งที่อยากให้เคารพต้นฉบับในแง่ของเนื้อเรื่อง ในแง่ของคุณภาพการเล่าประเด็นของเรื่องให้มันไม่ผิดเพี้ยน แต่ว่าในเรื่องของ cast ผมมองว่าตามความเหมาะสมที่ควรจะเป็นของทีมสร้าง showrunner ถ้ายกตัวอย่างการ cast ที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับใน ซีรีส์กับในวิดีโอเกมหรือกับในต้นฉบับแล้วผมรู้สึกว่าโอเคก็คืออย่างแอบบี้อย่างเงี้ยแอบบี้เนี่ยผมว่า cast ที่เป็นในซีรีส์เนี่ยถือว่าโอเคนะถือว่า make sense อยู่ในระดับที่ดีฉลาด cast นะแล้วก็นักแสดงก็ดูดีด้วยคนดูก็ enjoy ด้วยอะไรเงี้ยแต่โอเคแน่นอนมันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากด้วยความที่ คือบทมันมันมันมีปัญหามาตั้งแต่เวอร์ชันเกมอะนะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า cast ไม่เป็นต้องตรงเป๊ะ แต่ว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ารับได้อันนี้มันคือคนละศาสตร์อันนั้นมันศาสตร์ของ หนังสือศาสตร์ของการ์ตูนศาสตร์ของเกมใดๆแต่ว่าอันนี้คือศาสตร์ของการเล่าเรื่องผ่านภาพเคลื่อนไหวคือภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์ใหญ่หรือว่าเป็นซีรีส์ใดๆก็ตามผมว่ามันคนละศาสตร์กันมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมซึ่งอันนี้อยู่ที่ความสามารถของทีมสร้างนะครับวันนี้มาพูดถึงข่าวลือเพื่อนๆย้ำว่าเป็นข่าวลือนะ ซึ่ง ผมเห็นข่าวลือตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมขี้เกียจแล้วก็เอาแต่เล่นเกมนะขอโทษด้วยช่วงนี้ติด พี โอ อี หนักมาก คือข่าวลือนี้บอกว่าในการคัดเลือก cast นักแสดงนะครับมีการเลือกว่าอาจจะให้ลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นผู้หญิง เอาตรงนะผมแม่งไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เลย ที่มันจะมีข่าวลือเหี้ยๆอะไรแบบนี้ออกมาเพราะว่าอ่ามึงดู Snape เดก็มันก็เอาจนได้นะแต่ยังดีที่ว่าสามนักแสดงหลักที่เป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เพี้ยนอะไรไปมากนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ข่าวลือเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับข่าวลือนี้เกิดจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Daniel Richman นะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวงการบันเทิงนะครับจากเหมือนจะเป็น บล็อกหรือว่านิตยสาร Sci-Fi and Fantasy Gazette นะครับเป็นผู้ผลักดันกระแสนิยมล่าสุดที่อ้างว่ามีผู้หญิงเข้าร่วมออดิชั่นบทนี้ด้วยนะครับก่อให้เกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวางว่าลอร์ดวอลเดอมอร์อาจจะกลายเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นการฉบับที่ดัดแปลงของ HBO นะก็คือมึงดัดแปลงแค่ Snape ไม่พอหรอมึงเอาลอร์ดวอลเดอมอร์กูเปลี่ยนด้วยนะตัวสำคัญนะคือประมาณว่าไอ้คุณริชาร์ดเนี่ยเขาไปเห็นว่าบทบาทเนี้ยคนที่เข้าไป cast มันมีผู้หญิงด้วยเออคือแน่นอนว่าถ้าจะมีใคร cast บทนี้ก็คงจะต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม ผมเท่าที่ผมทราบ HBO จะทำแบบเรียกว่าตั้งแต่แรกอ่าถ้าทำตั้งแต่แรกเนี่ยลอร์ดโวลเดอมอร์เราจะได้เห็นก็คือเล่าย้อนถูกไหมแรกๆมันจะไม่มาเป็นตัวเป็นตนมันจะมาแบบสิงอยู่ในไอ้เหี้ยหัวของศาสตราจารย์ศาสตร์มืด แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนวิธีการโผล่มาเรื่อยๆคือกว่ามันจะโผล่เป็นตัวเป็นตนมันรู้สึกจะเล่มห้าแล้วอะที่มันกลับร่างมาได้นะ ซึ่ง ถ้าจะเปลี่ยนเพศเนี่ยคือผมจะบอกว่ามันจะต้อง ปรับตั้งแต่ทอม มาวาโรริดเดอร์เลยก็คือเป็น ลอร์ดโวลเดอมอร์ในเวอร์ชั่นแบบเรียกว่าเอ่อยังเป็นแอนาคินอยู่เออยังอยู่ใน ยังอยู่ในเวอร์ชั่นใสๆเป็นนักเรียนฮอกวอตส์บ้านสลิธีรินอยู่ จะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะ ถ้าเกิดคุณจะให้มันเปลี่ยนเพศ แต่จริงๆอ่ะ โวลเดอมอร์เขาไม่ได้เป็น ต้องบอกว่าโวลเดอมอร์ที่เราเห็นกันที่เป็นหัวโล้นนี่เหี้ยที่มีแบบหน้าเหมือนเหมือนงูหน้าเป็นแบบอสูรกายปีศาจอ่ะ มันไม่ได้มีเพศนะ คือเขาถูกเรียกว่าฉีกร่างเป็นแยกส่วนเป็นไอ้ฮอครักซ์เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วก็ทำให้ มันทิ้งความเป็นมนุษย์อะออกไปแล้ว ทำให้ร่างกายมันเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องเพศมันคือต้องเอาแค่ตอนทอม ทีนี้ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตั้งแต่ทอมเลย เพราะตัวโวลเดอมอร์เองอะผมว่าเพศไหนแสดงก็ได้ เพราะมึงดูมันไม่เหมือน มันดูไม่ออกว่ามันเป็นเพศอะไรอะ แล้วเพศไม่ได้แทบไม่ได้มีผลเลยนะ นอกจากเสียง ซึ่งเสียงมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องดุดุหน่อยอะเออมันอาจจะทำให้ไม่รู้ได้ อันนี้ผมพอเข้าใจนะ เพราะว่าคุณริชแมนเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับการ cast นักแสดง Harry Potter เวอร์ชันซีรีส์นะครับ เราอาจจะได้เห็นทั้งหญิงและชายในการรับบทลอร์ดโวลเดอมอร์หรือว่าจะเรียกว่า Lady Voldemort ดีล่ะ ก็คือความหมายที่ผมบอกว่าเขาเหมือนเปิดรับการ cast ทุกเพศอะไรเงี้ย มันเหมือนหาคน cast เป็น อาร์ ทู ดี ทู อ่ะ หรือว่าหาคน cast เป็น Darth Vader อย่างเงี้ย เพราะมันมันอยู่ข้างในอ่ะ มันไม่ได้เห็น มันไม่ได้เป็นตัวมนุษย์ปกติ นึกออกใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เขาจะเล่าว่าให้โชว์ให้เห็นเลยไหมว่าไอ้ลอร์ดโวลเดอมอร์คนใหม่ของซีรีส์เนี่ย มันเป็นตัวผู้หญิงชัดเจน เป็นเสียงผู้หญิงเลยอะไรแบบนี้ ถ้าสื่อมันมันสื่อถึงให้เห็นได้ว่าคนดูรู้ว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นผู้หญิงวะเวอร์ชันนี้ แปลว่าการเล่าย้อนในอนาคตที่ไปถึงทอมอ่ะต้องเปลี่ยน อาจจะเป็นทีน่า มาวโรลีเดอร์มึงก็จะเล่นมุกสลับตัวอักษรเป็น I am Lord Voldemort ไม่ได้แล้วนะ เออ เปลี่ยนหมดเลย เรียกว่ามึงแทบจะให้ เจ เค ต้อง เปลี่ยนหมด ก็คือผมไม่ได้แปลกใจว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้ <laughs> ตั้งแต่กูเห็น Snape ดำนะ เอ่อ เอาพูดตรงเลยนะทำไมกูรู้สึกว่าการที่ลอร์ดโวลเดอมอร์จะใช้ผู้หญิงแสดงเนี่ย แม่งไม่เหี้ยเท่า Snape ดำวะคุณรู้สึกปะว่าถ้าลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นผู้หญิงแม่งไม่เหี้ยเท่า Snape ดำนะเว้ยแต่สุดท้ายนะครับผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกตระหนกตกใจใดๆนะก็ฟังหูไว้หูนะเพราะมันเป็นข่าวลือคือ คุณริชแมนคนนี้ที่เขาออกมาปล่อยข่าวเนี่ยก็เป็นหนึ่งครั้งที่เขาเคย ปล่อยข่าวรั่วไหลเป็นที่มาของเรื่องว่าคุณฮันเตอร์จะมาแสดงเป็นเซลดาในภาพยนตร์ดัดแปลงเรื่องของ Legend of the Zelda แล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่นะก็เปลี่ยนไปคือคือคือไอ้ข่าววงในผมพอเข้าใจได้ว่าเขาพิสูจน์ fact ไม่ได้หรอกแต่ประมาณว่าเขาได้ยินมาได้รับรู้มาคนอาจจะได้ยินทีมสร้าง showrunner สักคนแม่งคุยกันแล้วก็เอามาพูดซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ผมว่าประมาณนั้นก็เป็นการค้าข่าวอ่ะแล้วก็เอ่อเป็นประเด็นให้เราแบบมาคุยกันแต่อย่างที่ผมบอกว่า ตัวลอร์ดโวลเดอมอร์เองอ่ะมันไม่ได้เป็นประเด็นว่ามันจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแสดง แยกนะ อย่างแรกคือไอ้คนที่แสดงเป็นลอร์ด Voldemort ที่แต่งหน้าเป็นลอร์ด Voldemort ที่เป็น Dark Lord แล้วอ่ะมันเป็นเพศไหนอะผมว่าไม่ได้มีความหมายอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่ระบุอัตลักษณ์ขนาดนั้น แต่ถ้าอีกประเด็นหนึ่งคือเขาตั้งใจจะเปลี่ยนเพื่อประกาศเลยว่าภาคนี้เวอร์ชันนี้เป็นผู้หญิงนะเว้ย อันเนี้ยเรื่องใหญ่มันจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นสำหรับวันนี้มี Payday โปรโมชั่นสิ้นเดือนวันเงินออกมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ Nutio Plus นะครับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมสำหรับคนที่ผมหลุดร่วงง่ายนะครับมีสารสกัดสำคัญที่ช่วยลดฮอร์โมนที่มีผลทำให้ผมหลุดร่วงได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ Nutio Plus มอบส่วนลด สอง ต่อกันไปเลยนะครับสำหรับต่อแรกโปรโค้ดส่วนลดจาก Shopee และ Lazada นะครับลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงโค้ดส่งฟรีนะครับผมและต่อที่สองนะครับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดหน้าร้านค้าเพียงแค่ใส่โค้ด นูติ ที ซี ศูนย์ เก้า เอ นะครับหรือว่าเป็นโค้ดของช่องผมนั่นเองนะครับคุณได้รับส่วนลดทันที ยี่สิบห้า บาทนะครับเมื่อซื้อครบ ห้าร้อย บาทนะครับก็ใครที่สนใจสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ Nutio Plus นะครับแบรนด์คนไทยที่ใส่ใจการดูแลเส้นผมผมลีบผมเล็กผมร่วงผมบางนะครับ Nutio Plus ช่วยคุณได้ครับทีนี้คือผมจะบอกว่าไอ้เรื่องของ Harry Potter เนี่ยผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่า ด้วยความที่ เจ เค เนี่ย ก็ เข้ามาร่วมแล้วแล้วก็ HBO Warner อะไรเงี้ยทุกคนมีส่วนร่วมในการทำซีรีส์หมดผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำซีรีส์ที่มันเสริมไป ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ้เจ็ดเล่มหลักของ Harry Potter แต่ผมไม่อยากให้ทำแบบ Hogwarts Legacy อ่ะที่เป็นจักรวาลเดียวกันแต่ไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ย มันควรจะเชื่อมโยงไหมเช่นเล่าต่อไหม เล่าต่อในหลังจากที่แฮร์รี่ จินนี่มีลูกกันแล้วแล้วมันยังไงต่อรุ่นเด็กๆทำอะไรบ้างนึกออกไหม คือผมจะบอกงี้ว่ามันมีอย่าง Hogwarts Legacy เนี่ยได้ทดลองแล้วว่า เขาใช้ Wizard World ของความเป็น Harry Potter เนี่ยเอามาทำเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันมีเวทมนต์มีไม้กวาดมีความเป็น โลกเวทมนต์โรงเรียนต่างๆแต่พอมันไม่มีความเป็นแฮร์รี่และและทีมและครอบครัวรอนตัวละครที่เราคุ้นเคยเนี่ย มนต์ขลังมัน drop เว้ยมันมีความน่าเบื่ออย่าง Hogwarts Legacy ผมเล่นไม่จบเพราะว่า เล่นไปแล้วมันก็เรารู้สึกเลยว่ามันคนละเรื่องกับ Harry Potter อ่ะมันแค่เหมือนมีจักรวาลเดียวกัน แต่เราเชื่อมโยงถึงไม่ได้แล้วก็รู้สึกมันไม่ได้อินขนาดนั้นเล่นไปสักพักนึงก็เก็บเวทมงเวทมนต์ก็เบื่อไปเป็นอย่างนั้นไป ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่วิเศษในเรื่องราวของ Harry Potter ที่ เจ เค เขาเขียนมาเนี่ยมันคือตัวละครนะจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะมันไม่ใช่แค่ว่าโลกเวทมนต์ บันไดสลับได้รูปภาพเคลื่อนไหวได้ไอ้เหล่านั้นมันเป็นกิมมิคที่ เขาเขียนเสริมมาได้อย่างสมบูรณ์แต่หัวใจจริงๆมันคือตัวละครและเส้นเรื่องที่เราติดตามตัวละครหลักเหล่านี้นะครับก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ Lady Voldemort นะครับก็ขอให้คนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากด้วยกด sub ง่ายๆในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆทางด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปของ TalkControl นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TalkControl นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมาร ดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TalkControl ยินดีต้อนรับครับผม